สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Meenakshi Sundareshwar คู่โสดกำมะลอ เป็นเรื่องราวของคู่รักอินเดียที่เพิ่งจะแต่งงานแบบคลุมถุงชนได้ไม่ถึง2วัน สามีก็ต้องย้ายไปทำงานต่างเมืองกระทันหันเลยยังไม่ได้ทำความรู้จักกัน แล้วรักครั้งนี้จะรอดไม่รอดเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ อินเดียมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ผู้คนมักจะมาแต่งงานกัน สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าเทวาลัยมีนากสีสุนทเรศวร ตามตำนานว่าไว้สุนทเรศวร หรืออีกชื่อก็คือพระศิวะ ดันโดนมาจนถึงมัทุไรเพื่อแต่งงานกับมีนากสีหรือพระแม่ปารวตี คนทั้งโลกต่างเดินทางมาร่วมงานแต่งนี้ ที่นี่จึงกลายเป็นเทวาลัยที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่สุดในมัทุไรและหนึ่งในคู่รักที่มาแต่งงานที่นี่ก็คือพี่สุนทเรศวรและมีนากสี ทั้งคู่มีชื่อเหมือนกับพระศิวะและพระแม่ปารวตี สวรรค์จัดสรรให้ทั้งสองได้มาเจอกันในวันดูตัว ขณะที่มีนากสีกำลังจัดกรอบรูปดาราหนังชื่อดังที่เธอชื่นชอบอยู่นั้น แม่ก็มาตามให้ลงไปเตรียมตัวต้อนรับเจ้าบ่าวที่จะมาดูตัว แต่แม่เนี่ยดันจำชื่อเจ้าบ่าวไม่ได้ มีนากสีเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นคิวของใคร เพราะรายชื่อเจ้าบ่าวที่แม่ส่งให้เนี่ยมันเยอะจัดๆแต่เรื่องชื่อเอาไว้ทีหลังเพราะเจ้าบ่าวใกล้จะมาแล้ว แม่เลยพาลูกสาวลงมาไหว้ขอพรองค์เทพตามธรรมเนียม โดยมีคุณตานำพิธี ส่วนข้างๆก็พ่อของมีนากสีและนี่ก็คือพี่สุนทเรศวร ก่อนจะไปดูตัวเจ้าสาวพ่อก็พาพี่แกมาไหว้ขอพรองค์เทพเช่นกัน ครอบครัวของพี่สุนเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ คนนี้น้องสาวคนเล็กหมูไก่ นี่เจ้าหลานชายราสุกับครูสอนพิเศษ นี่พี่สะใภ้ส่วนนี้ก็พี่ชายคนโต ก่อนจะไปเนี่ยพี่ชายก็ยื่นเหรียญนำโชคที่ตกทอดรุ่นสู่รุ่นให้น้อง ตอนพ่อไปขอแม่ก็มีแค่เหรียญนี้ติดตัว ตอนฉันไปขอพี่สะใภ้แกก็มีแค่เหรียญนี้เหมือนกัน ขอให้ได้ขอให้โดนไอ้น้องชาย บนรถระหว่างเดินทางไปบ้านเจ้าสาว พ่อก็บอกให้พี่สุนทรโกหกเรื่องงาน เพราะพี่แกเรียนจบวิศวะมาได้1 ปีแล้ว แต่ยังหางานทำไม่ได้ พ่อกลัวลูกชายจะดูโง่เลยบอกให้โม้ไปว่ากำลังรอโอกาสดีๆอยู่ ตอนนี้ก็ช่วยดูแลธุรกิจสารีของครอบครัวและเมื่อมาถึงซอยบ้านเจ้าสาว พี่ชายก็ดันจำบ้านเลขที่ไม่ได้ เลยต้องแวะจอดข้างทางเพื่อโทรหาบริษัทจัดหาคู่ แต่โทรเท่าไรเนี่ยก็ไม่ติด พี่ชายจำได้แค่รางๆว่าเป็นบ้านเลขที่ 36 จังหวะนั้นเจ้าของบ้านเลขที่ 36 พ่อของมีนากสีก็ออกมาต้อนรับพอดี แล้วทั้งคู่ก็ได้ป้ากันแหม ความสวยของเจนาเนี่ยทะลุเข้าตาพี่สุนทรเข้าจังๆ คุณตาเลยบอกให้หลานสาวพาผู้ไปคุยทำความรู้จักกันในห้องตามธรรมเนียม ซึ่งพอเข้ามาก็นั่งเขินกันอยู่นั่นแหละ จนมีนากสีทนไม่ไหว เสนอไอเดียโยนหัวก้อยหาคนพูดก่อน พี่สุนก็จัดแจงหยิบเหรียญนำโชคขึ้นมาโยน ฟึบแต่คุณพี่เสือกลืมเลือกหัวก้อย สาวเลยบอกให้พี่สุนทรถอดสูทออกก่อนจะเอามาใส่ จากนั้นก็สวมบทเป็นคนสัมภาษณ์งาน แล้วก็เริ่มถามคำถามก่อน การแต่งงานเป็นธรรมเนียมแห่งความสัมพันธ์ ความเชื่อใจ มิตรภาพและความรัก ทำไมเราต้องพิจารณาคุณคะ เพราะผมเป็นวิศวกรไง วิศวกรจะเป็นสามีที่ดีที่สุด เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ทั้งด้านวิศวกรรมหรือความสัมพันธ์ เราแก้ปัญหาเก่งมาก และเชี่ยวชาญเรื่องการบริหารเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสอบจนโต้รุ่ง หรือทำให้ผู้หญิงประทับใจตอนออกเดท นี่คำตอบของพี่สุนทรเนี่ยทำเอาสาวประทับใจ เรียกได้ว่าเกือบครบทุก checklist ส่วนมีนากาซีจบบริหารธุรกิจ เธออยากทำงานในบริษัทเล็กๆที่มีอะไรให้ทำมากมาย ดีกว่าอยู่บริษัทใหญ่และไม่ค่อยได้ทำอะไร เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ มีนากาซีก็ได้รู้คำตอบของ checklist ข้อสุดท้ายว่าพี่สุนทรไม่ได้เป็นแฟนคลับดาราหนังที่เธอชอบ แถมยังไม่เคยดูหนังด้วยซ้ำ พอดูทีไรในพี่สุนทรบอกง่วงทุกที เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเหมือนกันเลย อย่างมีนากาซีชอบอ่านหนังสือ พี่สุนเราก็ไม่ชอบขอโทษครับ ผมไม่รู้จักเรื่องหนังสือเลย ไม่เป็นไรค่ะ นั้นพูดถึงเรื่องสาลีให้ฟังก็ได้ชีหายเรื่องสาลีก็ไม่ได้ครับ ที่จริงเราโกหก ผมไม่ได้สนใจธุรกิจสาลีของที่บ้าน ผมชอบ coding แต่ก็ยังหางานทำไม่ได้ ทุกวันนี้พ่อยังให้ค่าขนมผมอยู่เลย เขากำหนดเวลาให้ผม6 เดือน ถ้ายังหางานไม่ได้ ผมต้องช่วยงานที่บ้าน พี่สุนทรพูดเปิดอกกับมีนากาสี ซึ่งก็ดูเหมือนเธอจะเข้าใจ ตัดมาที่ทั้งสองครอบครัวนั่งเมากันไปสักพักเนี่ยก็เกิดโป๊แตก เมื่อแม่เจ้าสาวได้ยินว่าชื่อเจ้าบ่าวคือสุนทเรศวร บ้านเจ้าบ่าวก็ตกใจมารู้ว่าชื่อเจ้าสาวก็คือมีนากาสี งานเข้าสิฮะคุณพี่มาผิดบ้าน ไอ้บริษัทจัดหาคู่ก็เพิ่งจะโทรมาพ่อครับ บริษัทจัดหาคู่บอกว่าเขารอที่บ้านเลขที่76มาครึ่งชั่วโมงแล้ว เรามาผิดบ้านครับพ่อ ติ้งนอง ติ้งนอง เวละไงเจ้าบ่าวตัวจริงมากดกิ่งอีนี่หวัดดีจ้านายจ้าหวัดดีจ้าพ่อแม่เจนาถึงกับยิ้มหน้าแห้งด้านพี่สุนเจนาก็นั่งเม้ามอยกันต่อเพลินๆ ในที่สุดก็มีเรื่องที่ชอบเหมือนกันนั่นก็คือต้นกระบองเพชร แต่ไอ้หลานเจ้ากรรมเนี่ยดันขึ้นมาดับฝัน อ้ากลับเหอะเรามาผิดบ้าน อ้าวพี่สุนกับเจนาถึงกับเลิกลากรีบพากันลงมาข้างล่าง เราคุยกันเยอะมาก แต่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ฉันชื่อมีนากาสี ผมสุนทเรศวรยินดีที่ได้รู้จักครับ แล้วทั้งสองครอบครัวก็ขอโทษขอโพยก่อนจะเตรียมตัวแยกย้าย แต่ในตอนนั้นเองคุณตาที่แอบยืนดูมีนากาสีกับพี่สุนทรคุยกันเมื่อกี้ก็เป่าสังปูท่านสุนทเรศวรมาขอมีนากาสีแต่งงานด้วยตัวเอง ไม่มีใครผิดหรอก สวรรค์ได้คิดไว้แล้ว รีบหาเลิกแล้วให้ทั้งคู่แต่งงานกันที่เทวาลัยมีนากาสีสุนทเรศวรพ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนดี ครอบครัวนี้ก็ดี ที่เหลือก็อยู่ที่ทั้งคู่แล้วละ เมื่อได้ยินที่ตาพูดทั้งครอบครัวก็ดีใจกันใหญ่ ยกเว้นพี่บ่าวตัวจริงนี่ยืนน้ำตาซึมนี่ พี่ชายพี่สุนเลยแอบกระซิบไปบ้านเลขที่76ที่อยู่ถัดไปอีก 2-3 ซอยสิ สาวบ้านนั้นก็น่ารักอยู่เด้ อย่างนี้ก็ได้เหรอแล้ววันแต่งงานของทั้งคู่ก็มาถึงพิธีผ่านไปอย่างราบรื่น คนในครอบครัวต่างมีความสุข โดยเฉพาะบ่าวสาว ในคืนเข้าหอเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวดื่มนมขมิ้นชูกำลังพร้อมใจพร้อมกายพร้อมกระสุนพร้อม แต่ยังไม่ทันจะได้แอมจู่ๆเสียงมือถือพี่สุนทรก็ดัง เป็นอีเมลเรียกสัมภาษณ์จากบริษัทที่พี่แกอยากเข้า เขากำลังรับเด็กฝึกงานพอดีพี่สุนทรเลยขอไปเตรียมตัวพี่แกบอกกับมีนากาซีว่าขอเวลาอ่านหนังสือ3 ชั่วโมงแล้วจะมาอยู่ด้วยอีก2 ชั่วโมงก่อนไปสัมภาษณ์แต่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเจมีนาเราก็สลบคาเตียงไปแล้วตื่นมาอีกทีพี่สุนทรก็ไม่อยู่แล้วถึงการเข้าหอคืนแรกจะไม่เป็นดังใจหวังแต่มีนากาซีก็รู้สึกดีที่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้เธอเอาเสื้อผ้าของพี่สุนทรมากอดหอมก่อนจะลงไปคุยกับญาติสามีข้างล่างด้านพี่สุนทรก็ตั้งใจสอบตั้งใจสัมภาษณ์งานแต่สุดท้ายก็ยังไม่ผ่านพี่แกเลยเดินคอตกกลับบ้านเมียเนี่ยก็เอาน้ำเอาจดหมายที่เจอในถังขยะมาให้ซึ่งนี่ก็ถือเป็นข่าวดีพอพี่สุนทรได้งานในเมืองพี่แกเลยรีบเก็บเสื้อผ้าเตรียมออกเดินทางทันทีพรุ่งนี้เนี่ยมีปฐมนิเทศวันแรกและยังต้องฝึกงานต่ออีก6 เดือนพี่แกเลยไม่อยากพลาดโอกาสนี้ถึงแม้ครอบครัวจะคัดค้านเพราะเพิ่งแต่งงานยิ่งพ่อเนี่ยยิ่งหัวร้อนถ้าไปแล้วไม่รอดหรือบริษัทนี่มีอะไรไม่เข้าท่าแล้วก็ฉันจะดึงหูแกกลับมาแล้วแกต้องไปเย็บชายสาลีตลอดทั้งปีจำไว้พ่อพูดขู่ลูกชายก่อนจะเดินออกไป ตกดึกขณะที่พี่สุนทรจัดกระเป๋ามีนากาสีก็เอาเสื้อเชิ้ตสีแดงที่ซื้อมาให้พี่สุนทรพี่สุนเลยจะจัดของขวัญให้สักหนึ่งดอกก่อนไปฝนตกบรรยากาศได้ซะด้วยแต่แค่เพิ่งเริ่มจูบพ่อก็มาตามให้ไปช่วยซ่อมท่อน้ำแตกซะงั้นปัดโธ สุดท้ายพี่สุนทรก็ออกเดินทางไปทำงานในเมืองโดยที่ยังไม่ได้นอนกับเมียสักครั้งทั้งคู่จากกันด้วยความอาลัยอาวรณ์ แล้วพี่สุนทรก็เดินทางมาถึงบริษัทไซสเปซที่นี่หรูหราใหญ่โตดูไฮเทคโนโลยีแต่ไอพี่สุนทรแล้วก็ประเดิมด้วยการมาสายสุดจนคนหันมามองทางห้องประชุมโดยเฉพาะบอสใหญ่คุณมาสาย27 นาทีขนาดยังไม่ได้เริ่มงานวันแรกนะขอโทษครับผมเพิ่งแต่งงานเมื่อ2 วันก่อนเมื่อวานภรรยาผมเจอจดหมายคุณในถังขยะพออ่านจบผมก็รีบขึ้นรถไฟรอบเช้ามาที่นี่เลยครับฟันก็ยังไม่ได้แปรง <laughs> คุณชื่ออะไรครับสุนทเรศวรครับคุณคงโกหกไม่เป็นหรือไม่ก็มีอารมณ์ขันใช้ได้ผมถูกใจทั้งคู่เลยเชิญนั่งครับเอาละครับที่นี่เราจะอยู่กัน1 ปีโดยภายใน1 ปีนี้พวกคุณทุกคนจะต้องเป็นคนโสดเพราะผมเชื่อมั่นว่าพนักงานจะทำงานได้ดีที่สุดก็ตอนโสดนี่ละได้ยินอะไรสดๆพี่สุนถึงกับรีบหันไปถามเพื่อนข้างๆซึ่งก็ทำให้เพื่อนโดนบอสด่าและไล่ออกจากห้องประชุมโทษฐานส่งเสียงรบกวนเพื่อนนี่งงเลยฮะมาสายแล้วยังทำกูเดือดร้อนแถมยังต้องมาเป็นรูมเมทกันห้องที่พี่สุนทรนอนมีสมาชิกทั้งหมด4 คนแค่เริ่มต้นกับบรรยากาศมาคุสแววตัดมาในด้านมีนากาซีกับมูไก่น้องสาวหลังจากช้อปปิ้งเสร็จก็พากันมานั่งกินข้าวร้านนี้เป็นร้านประจำของเจมีนาเท่าแก่เลยจำได้ว่าเจชอบสั่งเมนูเนื้อแต่วันนี้น้องมาด้วยอาเจเลยไม่กินหมูไก่จะสั่งเนื้อก็ได้นะพี่ไม่บอกคุณแม่หรอกไม่เอาถ้าพี่อยากกินก็สั่งเลยฉันไม่บอกแม่หรอกเธอก็สั่งไปสิไม่พี่นั่นแหละสั่งเลยไม่เอาพี่ไม่กินเอางี้ไหมเดี๋ยวผมจัดให้คนละจานไม่มีใครต้องบอกใครทั้งนั้น เออเท่าแกบอกกูยืนฟังนานและอยากแลกตะเกียงกันอยู่นั่นแหละพอเนื้อมาเสิร์ฟทีพี่สะใภ้กับน้องสาวนี่นั่งโซยกันอย่างเมามันและอยู่ๆเพื่อนสมัยมหาลัยที่เคยแอบชอบเจมีนาก็เดินเข้ามาทักทายเจนาเลยชวนนั่งด้วยกันซึ่งในตอนนั้นเพื่อนสนิทของหมูไก่ก็โทรมาตามเธอเลยขอตัวกลับก่อนเจนากับเพื่อนเลยได้นั่งเม้ามอยกันเพื่อนคนนี้ชื่ออนันทานเป็นลูกเจ้าของไร่ชาเคยสารภาพรักกับมีนากาสีแต่โดนปฏิเสธด้วยความสนิทกันเนี่ยพี่อนันทาเลยรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับมีนากาสีเขาชอบดาราหนังคนเดียวกับเจนาด้วยนี่ก็ยุให้เจสวมบทในหนังเจนาก็จัดให้คนทั้งร้านนี่เฮกันใหญ่ มาที่ฝั่งของพี่สุนทรระหว่างที่นั่งเม้ามอยกับแก๊งเพื่อนบนดาดฟ้าเพื่อนก็ชวนกินเหล้าแต่พี่สุนไม่เอาเพราะพี่แกไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ที่จริงก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเขียน coding ทำเอาเพื่อนๆอึ้งแดกชีวิตมึงนี่น่าเบื่อแท้สูและในตอนนั้นเองมีนากาซีก็โทรมาพี่สุนทรเลยโม้ว่าเป็นแม่แต่ถึงอย่างนั้นพี่แกก็ไม่กล้ารับสายเพราะกลัวว่าเพื่อนจะรู้ว่าแต่งงานแล้วด้านเจมีนาก็ได้แต่นั่งง้อยที่สามีไม่รับสายไอคนที่อยากคุยก็ไม่มาไอคนที่มาก็ไม่ใช่คนที่อยากคุยพี่อนันทาส่งข้อความมาหาว่าดีใจที่วันนี้ได้เจอกันและอยากนัดเจอกันอีกบ่อยๆมีนากาซีก็ได้แต่ส่งยิ้มกลับไปเช้าวันรุ่งขึ้นพี่สุนทรก็ตื่นแต่เช้าแต่งตัวไปทำงานพี่แกใส่เสื้อสีแดงที่เมียซื้อให้แต่โดนเพื่อนทักว่าแต่งตัวเฉียบพี่แกเลยเปลี่ยนเป็นเสื้อสีฟ้าสีแห่งความปลอดภัยใส่แล้วจะไม่มีใครชมหรือติอะไรซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ววันนี้บอสมันก็อินดี้โชว์โกนหัวให้พนักงานดูเพราะอยากตัดความลุงลังออกไปจากชีวิตจากนั้นก็สั่งงานในอีก6 เดือนข้างหน้าทุกคนจะต้องคิดแอปพลิเคชันมาคนละ1แอปคนที่เข้ารอบ5คนสุดท้ายจะได้เป็นพนักงานของที่นี่ในเงินเดือน6หลักและผมจะเป็นคนโกนหัวให้เองขอให้ทุกคนโชคดีหลังประชุมเสร็จพี่สุนทรก็รีบโทรบอกเมียว่าไม่ต้องมาหาแล้วเพราะว่าที่ทำงานรับแต่คนโสดดังนั้นพี่แกจึงต้องโกหกเรื่องการแต่งงานไปอีก1 ปีซึ่งมีนากาซีก็เข้าใจดีเพราะนี่เป็นความฝันของสามีเธอจึงยอมทำตามแล้วพี่สุนทรก็ให้มีนากาซีไปโม้กับพ่อว่าเจ้านายรักเจ้านายหลงพี่แกสุดๆเรียกได้ว่าเป็นลูกรักมีงานทำไม่ขาดมือพ่อก็เชื่อฮะและตั้งแต่วันนั้นพี่สุนทรก็ search หาวิธีสานสัมพันธ์รักทางไกลแล้วก็ลองทำตามทั้งคู่เนี่ยส่งข้อความหากันเสมอๆอัดวิดีโอการใช้ชีวิตส่งถึงกันทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่ไกลๆมันจังเป็นอะไรที่ happy จัดๆจนหลายเดือนผ่านไปจู่ๆพี่แวนเพื่อนในแก๊งก็เลิกกับแฟนเพราะมีปัญหารักทางไกลเพื่อนอีกคนเลยแนะนำว่าพวกผู้หญิงอะถ้ารู้ว่าเรามีความสุขแล้วก็เธอจะหัวร้อนทันทีแต่ยิ่งเราง้อยให้เธอเห็นเท่าไรเธอก็จะยิ่งดีใจไอ้เบสุนทรเรากระจาดดีฮะแม่งมานอนคุยโทรศัพท์ทำเสียงเศร้าเป็นหมาหงอยโมเมียว่าไม่มีเพื่อนไม่ได้ออกไปไหนวันๆทำแต่งานเมียนี่ก็สงสารจับใจ แล้วทั้งคู่ก็ยังคงส่งวิดีโอหากันเรื่อยๆไม่ว่าใครจะทำอะไรอีกคนก็รู้สึกเหมือนได้อยู่ข้างๆมีอยู่วันหนึ่งพี่สุนทรก็ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าส่งไปให้เมียเป็นชุดคุณตำรวจหญิงส่วนของพี่แกเป็นผู้ร้ายพอตกดึกก็นัดกันไปเปลี่ยนชุดกะจะขอเสียวกันสักหน่อยแต่พี่สะใภ้ดันเข้ามาเห็นเพราะได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยเห็นสภาพน้องเขยทีนะพี่ไพแทบช็อกแต่เธอรู้ว่าน้องกำลังทำอะไรต่างจากแม่ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เดินเข้ามาเห็นลูกชายถูกใส่กุญแจมือก็คิดว่าโดนลักพาตัวเลยร้องลั่นสุนทรโดนลักพาตัวทำไงดีเราต้องแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ใครก็ได้แจ้งตำรวจที่ใครก็ได้ตำรวจมาแล้วค่ะ โอ้ตายลูกไผ่กูมาเต็มยศและไม่นานน้องสาวก็เดินตามเข้ามาซึ่งพอเห็นสภาพพี่ชายนะก็รีบปิดโน้ตบุ๊กก่อนจะอธิบายให้แม่ฟังพี่เขาเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันนะแม่ คุณแม่คะเหมือนที่เมื่อก่อนเราเล่นคุณหมอกันไงคะแต่สมัยนี้เขาเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันแล้วพอบอกคุณหมอคุณแม่ก็ถึงบางอ้อแล้วคุณพ่อก็เสือกเข้ามาอีกทำไรกันนะเอะอะโวยวายอะไรกันอุ้ยไงลูกไพ่กูไปตำรวจนี่ไม่มีอะไรหรอกพ่อลูกมันเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันอยู่เหมือนที่เราเล่นพ่อแม่ลูกกันไงเดี๋ยวนี้เขาเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันแล้ว พอถึงบางอ้ออีกคนเนี่ยพ่อก็รีบออกไปยังไวปล่อยให้คุณตำรวจก็ยืนขาแข็ง เช้าวันรุ่งขึ้นมีนากาซีก็มาสมัครงานที่บริษัทเล็กๆถึงจะเก่าจนพัดลมเพดานจะหล่นแลไม่หล่นแลแต่เธอก็เลือกที่นี่เพราะอยากทำงานเยอะๆซึ่งคุณสมบัติที่มีก็ทำให้เธอได้งานทันทีมีนากาสีกลับบ้านด้วยความดีใจก่อนจะส่งข้อความไปบอกสามีแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เป็นเครียดเพราะถูกพ่อไหว้วานให้ติวหนังสือสอบให้หลานชายก็แม่งดื้อจะจนครูสอนพิเศษขอลาออกเจ้าหมูไก่น้องสาวก็ไม่อยากติวเพราะต้องเรียนความซวยเลยตกมาอยู่ที่เจนาไหนๆอีก 2-3 วันก็จะไปหาสุนทรในเมืองแล้วจะลางานกลางคันไปทำไมอยู่ติวหนังสือให้หลานก่อนเราไปหาสุนทรหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มงานก็ได้นี่สรุปเจนาก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานตกดึกอาเจเลยมานั่งกินไอติมย้อมใจหมูไก่น้องสาวก็เสนอไอเดียให้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่สุนทรที่จะถึงนี้เจนาก็เอาด้วยเพราะเห็นว่าสามีเหงาหงอยแต่ที่ไหนได้เพื่อนมาจัดปาร์ตี้ให้ยังนุกนานเหล้าเข้าปากทีนะพี่สุนกูเพลินเต้นไม่ยั้งร้องไม่หยุดจนเจมีนาถือเค้กมาเซอร์ไพรส์ถึงห้องพี่สุนกูร่วงเลยฮะพี่แกค่อยๆเดินเข้าไปหามีนากาสีใจอยากจะกอดแค่ไหนก็ทำไม่ได้ได้แต่โกหกเพื่อนว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องซึ่งพอมาอยู่กันตามลำพังนี่ก็โดนด่ายับเจมีนาบอกกับพี่สุนทรว่าพ่อกับหลานชายมาที่นี่ด้วยพวกเขาพักอยู่ที่โรงแรมฉันแอบมาที่นี่โดยไม่ได้บอกพ่อเพราะอยากเซอร์ไพรส์คุณและก็เซอร์ไพรส์จริงๆกริ๊งกริ๊งอยู่ๆพ่อก็โทรมาบอกเจมีนาว่าราสุหลานชายหายตัวไปเจมีนาเลยจะรีบกลับแต่โชคดีที่บังเอิญไปเห็นเจ้าหลานชายนั่งแอบอยู่ใต้โต๊ะพอดีเขาแอบตามเจมีนามาด้วยทีนี้พี่สุนทรเลยต้องพาหลานกลับไปส่งที่โรงแรมโดยไม่ให้พ่อรู้ซึ่งก็รอดไปได้อย่างวุดวิดเช้าวันต่อมาระหว่างที่พี่สุนทรกำลังทำงานเจมีนาก็โทรมาหา ฮัลโหลสุนทรพ่อคุณกับฉันอยู่ที่แผนกต้อนรับเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่นี่กันทำไมพ่อคุณอยากมาฉันแค่ตามมาเฉยๆอย่าให้พ่อผมเจอบอสผมเด็ดขาดนะไม่ทันแล้วฮะบอสลงมาที่แผนกต้อนรับแล้วคุยกับพ่อเรียบร้อยพ่อขอเข้าไปหาลูกชายแต่ยังไม่ทันจะบอกว่าลูกชายเป็นใครบอสก็เดินหนีไปซะก่อนเพราะเขาตั้งกฎไว้ว่าห้ามพูดเกิน 10,000 คำต่อวันเจมีนาเลยแอบจิกบัตรผ่านพาพ่อเข้ามาข้างในแทนจากนั้นก็โทรบอกพี่สุนทรว่าพ่อเดินหลงอยู่ในออฟฟิศพี่สุนเลยออกตามหาให้วุ่นส่วนอาเจก็นั่งจิบกาแฟรออย่างบายใจ มีนากสีตั้งใจจะให้พ่อมาเจอพี่สุนทรเป็นการแก้เผ็ดที่พี่แกโกหกแต่กลับตรงกันข้ามเมื่อพ่อบังเอิญเห็นลูกชายคุยกับบอสในลิฟต์บอสเอ่ยปากชมพี่สุนทรคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และขยันขันแข็งทำให้ผมนึกถึงตัวเองตอนหนุ่มๆคุณจะเป็นที่ภาคภูมิใจของบริษัทป่ะไปกินข้าวกลางวันกันนี่พ่อมันยืนหน้ากลุ่มกลีมภูมิใจลูกชายอยู่ข้างหลังก่อนจะมานั่งรอลูกชายเลิกงานที่สถานีรถไฟ และเมื่อพี่สุนทรมาถึงพ่อก็เดินเข้าไปกอดพ่อจะให้แกไปเย็บชายผ้าสารีได้ยังไงยอดเยี่ยมแกทำได้ดีมากแกทำได้ด้วยตัวเองลูกรักในที่สุดพ่อก็ภูมิใจและเห็นคุณค่าในงานที่ลูกชายเลือกถึงพี่สุนทรจะงงแต่ก็ดีใจสุดๆต่างจากมีนากสีที่ยืนหน้าโบสเป็นตูดลิงเธอเดินขึ้นรถไฟโดยไม่หันมามองสามีเลย หลังจากแยกย้ายพี่สุนทรก็รีบโทรง้อและสารภาพความจริงทั้งหมดให้มีนากสีฟังแต่เธอยังไม่หายโกรธแต่ก็จะลองเปิดใจคุยกับสามีดูอีกทีตามคำแนะนำของพี่อนันทานแต่ยังไม่ทันไรเจมีนาก็ดันมีเรื่องกับป้าของพี่สุนทรซะงั้นเพราะสาลีที่มีนากสีใส่เป็นตัวเดียวกับที่ป้าอยากได้ย้อนกลับไป1วันก่อนหน้าป้าพี่สุนทรเดินทางมาที่บ้านเพื่อเตรียมตัวไหว้องค์เทพในวันเทศกาลป้าแวะที่ร้านสาลีของพ่อแล้วเจอผ้าสีเขียวสวยถูกใจแต่ผืนนี้พี่อนันทานจ่ายเงินซื้อแล้วและเหลือผืนเดียวด้วยไงป้าเลยตื้อจะเอาแต่พี่อนันทานไม่ให้ทีนี้ก็ทะเลาะกันสิฮะพี่ทานโดนกาแฟสาดใส่เสื้อมาหนึ่งทีก่อนจะนัดเจอมีนากสีพี่แกเอาสารีมาให้พร้อมกับชักชวนให้เธอไปทำงานที่ไร่ชาตอนนี้ธุรกิจไร่ชากำลังซบเซาเลยอยากให้มีนากสีมาช่วยเจมีนาก็ตอบตกลงนี่คือสาเหตุที่ป้าทะเลาะกับเจมีนาซึ่งป้าเนี่ยก็หาว่าเจมี something กับพี่อนันทานเจมีนาเลยต่อว่าป้ากลับก่อนจะวิ่งมาร้องไห้ในห้องแล้วตั้งแต่วันนั้นมีนากสีก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองหลายอาทิตย์ผ่านไปพี่สุนทรกับเจนาก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตโดยไม่ได้ติดต่อกันพี่สุนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาสร้างแอปถึงแม้ใจจะคิดถึงเมียส่วนเจนาก็ช่วยเพื่อนบริหารไร่ชาให้กลับมาเฟื่องฟูถึงแม้ในใจจะยังมีแต่ความทุกข์ตกเย็นวันหนึ่งคุณตาเห็นหลานนั่งเศร้าเลยเดินมานั่งข้างๆก่อนจะแนะนำให้หลานหันหน้าไปคุยกับสามีดีๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร บางครั้งปัญหาบางอย่างก็แก้ไม่ได้ เลิกหาทางแก้ไขเถอะนะลูก แค่หันหน้าคุยกันก็พอ ได้ฟังที่ตาบอกเจมีนาก็ส่งข้อความนัดเจอพี่สุนทรทันที แต่พี่สุนทรไม่อยู่ ไอ้เพื่อนเวรเลยแอบตอบข้อความแทน เขาเคยแอบเห็นพี่สุนทรปลดล็อกรหัสเลยจำได้ พี่แกนัดให้มีนากาซีมาเจอที่ตึกในวัน present งาน จากนั้นก็รีบลบข้อความออก เช้าวัน present งาน พี่สุนทรก็หยิบเสื้อเชิ้ตที่เมียให้มาใส่ พี่แกเตรียมพร้อมเต็มที่ แต่จู่ๆมีนากาซีก็ส่งข้อความมาบอกว่าอยู่ใต้ตึกทำเอาพี่สุนแทบช็อกรีบลงไปหาเมีย และในจังหวะที่กำลังยืนเถียงกันอยู่นั้น บอสก็ลงมาตามพี่สุนทรเพราะรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว แต่ก็ยังให้พี่สุนทรไป present งานต่อพอเป็นพิธี พี่สุนเราก็ไป พี่แกโกรธมีนากาซีสุดๆเลยไล่ให้เธอกลับบ้านไป และในขณะที่กำลังจะเข้าไป present พี่สุนทรก็บังเอิญได้ยินบอสด่าเพื่อนของพี่แกว่าทำแอปได้ห่วยแตก ผมให้เวลาคุณตั้งหลายเดือนทำมาได้แค่นี้ผมเห็นแต่ข้อบกพร่อง ใช่ว่าคุณเอาเรื่องของสุนทรมาบอกเราจะได้คะแนนพิศวาสนะ อ้าวสรุปไอ้เพื่อนเวรนี่เองที่เป็นคนทำพอตาสว่างพี่สุนทรก็รีบวิ่งลงมาตามมีนากาสีแต่เธอไม่อยู่แล้ว พี่แกเลยขึ้นมา present งานต่อ แอปนี้มีชื่อว่า Together แอปที่บอกอารมณ์ของคนอื่นได้ก่อนที่เราจะเข้าหาพวกเขา ตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากคุยเรื่องเลื่อนขั้นกับหัวหน้า ผมก็จะใช้แอปนี้ตรวจสอบอารมณ์เขาก่อน พี่สุนทรนำเสนอออกมาได้ดี จนบอสและเพื่อนๆต่างอึ้งไปตามๆกัน รักทางไกลยากเสมอ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้ทะเลาะกัน แต่ก็มีหนทางคืนดีมากมายเช่นกัน ด้วยแอปนี้คุณจะสามารถเข้าใจคนที่คุณรัก และเชื่อมต่อกับพวกเขาได้ตลอดเวลา การสื่อสารก็เหมือนออกซิเจนสำหรับความสัมพันธ์ ช่องว่างของการสื่อสารทำให้เกิดการเข้าใจผิดทำให้ความสัมพันธ์จบลงได้ บอสครับ ผมทำไม่ได้ ทุกคน ผมอยู่บริษัทนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมแต่งงานแล้ว ผมทำแอปนี้เพื่อจะได้เข้าใจภรรยามากขึ้น เธอคือแรงบันดาลใจของผม เธอคือเหตุผลที่ทำให้ผมอยู่ตรงนี้ แอปนี้ก็เช่นกัน แล้วพี่สุนทรก็ให้เพื่อนที่หักหลังพี่แกช่วยขึ้นมาแสดงต้นแบบของแอปต่อ ส่วนตัวพี่แกก็รีบเดินออกจากห้องประชุมไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พี่สุนทรกลับมาที่บ้านและพยายามตามหามีนากาสีทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่เจอจนเช้าวันรุ่งขึ้น พี่สุนทรก็บังเอิญเห็นโปสเตอร์หนังใหม่ของดาราที่มีนากาสีชอบ หนังจะเข้าฉายวันนี้ พี่แกเลยนึกถึงคำที่มีนากาสีเคยบอก ว่าเธอไม่เคยพลาดหนังรอบแรกของดาราคนนี้เลยสักครั้ง พี่สุนเราก็จัดเลยฮะ แมงฟ้าฝูงชนเข้ามาในโรงหนัง จนได้เจอกับเจมีนาที่ยืนเต้นอยู่ข้างหน้าอย่างหนุกหนาน เธอเป็นแฟนคลับตัวยงจริงๆ และเมื่อเจมีนาหันมาเห็นสามีก็ค่อยๆเดินมาหา จากนั้นทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกัน พี่สุนทรขอโทษในทุกสิ่งที่ทำลงไป เจนาเลยจูบไปหนึ่งทีคืนดีกันแล้ว ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่องมีนากาสีสุนทเรศวรคู่โสดกำมะลอขอหนังอินเดียเนี่ยห้ามพลาด เป็นหนังรักตลกโรแมนติกที่ทำออกมาดีทั้งนักแสดงบทหรือแม้แต่เพลงประกอบเราดูและอินมากๆ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ